เปิดความฝันนะคะในวัยเด็กของลิซ่า blackpink ค่ะ ถ้าไม่ได้เป็นศิลปินไอดอลแบบในปัจจุบันนะคะ เธอจะทำอาชีพนี้ค่ะ คุณลองทายดูสิคะว่าตอนเด็กๆเนี่ยลิซ่า blackpink ค่ะ มีความใฝ่ฝันอยากจะทำอาชีพอะไรนะคะ แน่นอนค่ะว่าตอนนี้นะเธอก็เป็นศิลปินไอดอลนะคะที่มีความโด่งดังนะในระดับโลกเลยนะคะ มีผู้คนค่ะเยอะแยะมากมายนะชื่นชอบเธอค่ะ โดยดูได้จากนะคะใน IG ของเธอค่ะ ตอนนี้ก็มียอดผู้ติดตามนะคะทะลุ 38 ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เยอะไม่เยอะนะคะ ก็ลองคิดดูค่ะว่าตอนนี้นะคะในระดับเอเชียค่ะ เธออยู่ในอันดับที่ 13 นะคะ โอ้โห ก็มีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้นะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่น้องนั้นตัดสินใจนะ มาเป็นเด็กฝึกในค่าย YG แล้วก็มาเดบิวต์นะคะ ให้เราได้ชื่นชมนะ เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงก้องโลกนะคะ เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยค่ะ แน่นอนค่ะว่าตอนเด็กๆ เธอก็เหมือนเด็กสาวทั่วไปนะ ก็มีความใฝ่ฝันเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะ แต่นี่คือหนึ่งในความใฝ่ฝันนะที่เธอเคยให้สัมภาษณ์ค่ะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเคยคิดอยากจะเป็นนะคะ อยากจะทำอาชีพนี้คุณลองทายดูสิคะว่าเธออยากจะทำอาชีพอะไร ให้ทายนะคะระหว่างส่วนใหญ่เด็กผู้หญิงก็จะชอบเป็นเนาะไม่หมอครูพยาบาล หรือไม่ก็ อย่างลิซ่าน่าจะเป็นอะไรช่างภาพไหม นะแน่นอนค่ะว่าเธอให้สัมภาษณ์นะคะว่าเธอค่ะอยากจะเป็นนางฟ้านะคะ นางฟ้าในที่นี้ของเธอก็คือเป็นนางฟ้าบนเครื่องบินนั่นเองค่ะ โดยเธอนะคะก็บอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยฝันอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสนั่นเองนะคะ และแน่นอนค่ะเธอก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มาเป็น เด็กฝึกใน YG ไม่ได้มาเป็นศิลปินแบบนี้นะ จริงๆตอนนี้ลิซ่าก็คงจะกำลังนะคะไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียนั่นเองค่ะ คือพูดง่ายๆนะสาวๆ blackpink จริงๆแล้วพวกเธอนะคะมี background นะคะครอบครัวนะที่สนับสนุนเรื่องการเรียนนะคะแล้วก็มีฐานะพอสมควรเลยค่ะเพราะสามารถนะคะส่งลูกสาวเนี่ยเรียนที่ต่างประเทศได้แบบสบายๆนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะว่าความใฝ่ฝันนะถ้าเธออยากจะเป็นแอร์จริงๆเธอเป็นได้สบายๆอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่านะคะเป็นโชคดีมากๆเลยนะคะที่น้องลิซ่า blackpink ค่ะตัดสินใจนะคะไม่เป็นแอร์ค่ะแต่มาเป็นไอดอลนะคะให้เราได้ชื่นชมเหมือนในปัจจุบันค่ะแอดก็เอานะคะเรื่องราวนะความใฝ่ฝันในวัยเด็กของเธอนะคะเอามาเล่าให้ฟังค่ะเป็นไงคะคุณทายถูกหรือเปล่าเอ่ยก็ลงมาพูดคุยนะคะกันได้นะคะที่ใต้คลิปนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า